คลิปนี้ด่วนนะครับผม เอ้าพี่นที คือว่าจังสันเป็นนัดผีกระสือกินข้าวทำไม โอ้ย หาเรื่องแล้วพี่เอ้ย ไปคิดสั้นนะ ทำไมต้อง ไปนัดผีกินข้าวด้วยล่ะ <laughs> เอ้าคลิปนี้ไปชมนะครับผม
มากพอแล้วนะครับปกป้องป้าลุงบ้างค่ะถูกต้องครับ สองคนนี้น่าต้องปกป้องครับ นะครับผมต้องปกป้องครับต้องปกป้องลุงปกป้องป้า ปกป้องป้าใครก็ได้ที่อยู่ฝรั่งเศสมี FC คนไหนอยู่ฝรั่งเศสบ้าง เข้ามาคอมเมนต์นี่ พี่ฟ้าเสมอดีคือเก้าครับพี่ฟ้าคือเก้า อีหลี สวัสดีครับตาลเปรี้ยววันนี้ขอฟาดวันหนึ่งนะ เปรี้ยวมึงนัดป้ายานกินข้าวพี่หน่อย ใครก็ได้อยู่ฝรั่งเศส นัดป้ายานกินข้าวผมหน่อย เอาไซยานัดให้มันแดก อีจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะอีป้ามึงเจ้าคิดเจ้าแค้นมึงเป็นคนอะไรใครก็ได้นัดป้ายานกินข้าวผมหน่อยใคร FC ที่อยู่ฝรั่งเศสที่เป็น FC ลุงป้าทักมาหาผมหน่อย นัดป้ายานกินข้าวผมหน่อย นัดป้ายานกินข้าวกับผมหน่อยใครก็ได้ ธีรวัตรเจาะกาปกป้องลุงป้าถูกต้องครับผมเนี่ยผม ปกป้องมากก็ไม่ได้ ป้าก็บ่นอีก <laughs> ป้าก็ชอบบ่น เอาแล้วกูทีจะบินไปกินข้าวกับอียานผมจะไปกินข้าวกับมัน ผมจะเอาไซยานัดให้มันแดกใครก็ได้ไปนัดให้ผมหน่อยเปรี้ยว จัดการพี่หน่อย ใครก็ได้ นัดให้ผมหน่อยดิ ผมจะเอาไซยานัดให้มันกิน ผมจะนัดป้ายานกินข้าวใครจะมีปัญหามานะครับพี่สาวอุบล พี่สาวอุบลเลยอยู่ฝรั่งเศสสาวอุบลนัดให้ผมหน่อยออกค่าตั๋วให้ผมด้วยโอ้โหค่าตั๋วแม่งโคตรแพงเลย เอาจริงมาบอสเอาจริง นะครับ ออกค่าตั๋วด้วย นะครับ ถ้าแอดหนิงไม่เปิดประเด็นป้าก็ไม่ออกมาพูดเพราะเกรง กรรมเกรงใจแต่วันนี้เราตาสว่างเลยก็ ห่วย ไม่พลาดทิ้งเรื่องนี้เราจะไม่คุย เรื่องนี้เราจะไม่คุย นะครับเดี๋ยวคุยไปก็จะไปเป็นประเด็นดราม่าอีกหาว่าเราไปหิวแสงหิวคอนเทนต์อีกไม่คุย อ๋อชัยยาไนท์ไม่ใช่ชัยยานัทผมพูดชัยยานัท ผมพูดไซยาไนด์เดี๋ยวผมโดน โอ้โหหาเรื่องผมเนี่ยผมต้องพูดไซยานัทผมจะพูดไซยานัท ผมสักอ้อมขอมแล้วพี่ก็มาพิมพ์พี่มายุรี วันนี้นะครับผมเนี่ยนะ ไม่อยากจะไปพูด นะครับขอโทษค่ะหนูลีละลาไม่เป็นไรพี่หนูลีหนูเข้าใจผมเข้าใจอุดมความรู้สึกของพี่นะผมเข้าใจ ผมขอเนี่ยวันนี้ใครที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยขอร้องอย่าไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามนะครับผมเหนื่อยแล้วผมก็เบื่อ นะครับไอ้ที่มาทะเลาะกันเองมาด่ากันเองเนี่ยผมเบื่อ นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาร่วมทำกิจกรรมกันดีๆช่องผมดีกว่า วันนี้นะครับใครไม่เข้ามาดูถือว่าพลาดผมจะด่าเจยาน แอดหนิงผมไม่ด่าสุเทพผมไม่ด่าใครทั้งนั้นป่าช่างแม่งผมก็ไม่ด่าผมไม่ด่าใครทั้งนั้นวันนี้ผมไม่ด่าผมช่องผมช่วงนี้ผมของดดราม่านะครับ นะผมไลฟ์สดเนี่ยผมจะไม่ด่าใครผมจะไม่ฟาดใครผมบอกแล้วแต่ผมเนี่ยจะไลฟ์สดเนี่ย นะครับสิ่งดีๆทำกิจกรรมดีๆ FC ดีกว่านะครับอาจจะมีบ้างผมจะด่าเฉพาะอียานเดียว ผมจะด่าอียานใครก็ได้นัดอียานมากินข้าวกับผมหน่อย ใครมีความสามารถใครอยู่ฝรั่งเศส คือตอนนี้ลุงป้าเขาหนักใจพอแล้วครับ ผมเชื่อว่าลุงป้าแกหนักใจพอแล้วอะไรที่เรื่องที่มันทำให้ลุงป้าหนักใจเราก็พยายามที่จะเลี่ยงกัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้คดีแล้วนะครับพี่ท่าน ฟังผมนะครับใครจะด่าผมใครจะว่าผมเชิญเลยช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้คดีแล้วผมอยากให้ลุงป้าโฟกัสไปที่คดีให้ลุงป้าโฟกัสที่ร้านกาแฟให้ลุงป้าโฟกัสที่สินค้าไอ้ส่วนเรื่องดราม่ากันต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมเชื่อผมขอมองผ่านช่วงนี้พวกเราต้องโฟกัสไปที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าผมอยากจะขายของหรือว่าอะไรอยากขายของกูอยากหาเงินให้ลุงให้ป้าตอนนี้ ใครจะด่าอะไรใช่ค่ะอียานศูนย์มันเลยเล่นเยอะมากพี่ใช่ครับพี่หนูดีคือตอนนี้ใครจะด่ากันใครจะอะไรกันผมไม่เอาอะไรผมอยากให้ทุกคนรักและสามัคคีกันทำได้ไหมครับ ใช่ครับคุณข้าวหอม Channel เราโฟกัสไปที่คดีดีกว่าผมบางทีอ่ะโอ้เจแอนแดนไกลพูดจริงขอบคุณเจแอนมากๆเจแอน ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่อีกแล้ว เจแอนผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสไปที่คดีแล้วก็โฟกัสไปที่สินค้าช่วยลุงช่วยป้าพัฒนาองค์ปู่ นะครับสวัสดีครับพี่เรียกจัตราชพี่นกมีนาสวัสดีทุกท่านนะครับผมไม่อยากผม บางทีเห็นด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยมันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันใหม่พวกเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ เจมส์ครับผมพี่ทีสวัสดีครับผมไปนอนโอ้โหไล่กูไปนอนเลยไอ้เจมมึงไล่พี่ไปนอนอีกแล้วกูเพิ่งขึ้นไลฟ์ได้13 นาทีมึงไล่กูไปนอนอีกแล้ว โอ้ย คือตอนนี้พวกเราเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันใหม่ ทุกท่านเชื่อผมนะครับ ป้าออกมาพูดแล้วก็จบเถอะนะอย่าถามเรื่องผมขอร้องแล้วอย่าถามเรื่องป้ากับเรื่องพี่เน่งเมเดย์ขอร้องอย่าถามเลยวันนี้มันจะจบแล้ว วันนี้จบแล้ววันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้วคือป้าออกพูดคือจบแล้วคือตัวนี้ที่ผมมาขึ้นไลฟ์เนี่ยโอ้โหคันตาเลย วันนี้ที่ผมมาขึ้นไลฟ์เนี่ยผมมีข่าวดีผมมีเรื่องดีๆทำไมเรื่องดีๆไม่ฟังกันทำไมชอบเรื่องดราม่ากันเลยพี่หนอสวัสดีครับนฤมลคนก็สวัสดีครับ แม่น้อยอุดรสวัสดีครับทำไมชอบเรื่องดราม่ากันเหรอ น้ำตาลเปรี้ยวแอบไปดูคลิปมาแล้วพูดได้ดีมากยายหนูติดตามยังเจมเวฟ ติดตามช่องน้ำตาลเปรี้ยวยัง นายใหญ่คนที่สองฝาก FC 500ไปฝากคนเนี่ย ไปติดตามช่องน้ำตาลเปรี้ยวด้วยขบจรเด็กปั้นผม เป็นไงล่ะ ครูปรับอียานเด็กปั้นผม นะนายใหญ่คนที่สองเปิดตัวแม่งเลย <laughs> คนแรกคือนางฟ้าซาตานนายใหญ่ผม พวกนี้ต้องเจออย่างนี้ FC 500กว่าคนไปติดตามเลยช่องน้ำตาลเปรี้ยวขบจร นะเด็กปั้นผมเองเนี่ยคอนโทรลหวังว่ามึงก็คงจะไม่เป็นเหมือน นมนะขอร้อง นะครับ ก็ใครจะว่าอย่างไงไม่สนใจนะสิครับนะเราต้อง ปรับ ทัศนคติกันใหม่ ส่วนช่องผมผมจะเอาคลิปใครมาลงแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะครับ ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมล่ะครับ ก็ชอบสร้างประเด็นดราม่ากันน่ะก็เป็นกันอย่างเงี้ย นะครับนี่ครับฝากติดตามด้วยครับช่องน้ำตาลเปรี้ยว ด้วยค่ะไปกดที่ลิงก์เลยนะคะ วันนี้ผมมีข่าวดี กับ FC ทุกท่าน ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานครับเพราะมันมีเรื่องดราม่าเยอะวันนี้ผมขอสยบเรื่องดราม่าเอามาพูดเรื่องข่าวดีของพวกเราดีกว่า ใครพร้อมที่จะฟังข่าวดียังกดไลค์ให้ผมด้วย ใครจะด่ากันใครจะฟาดกันฟาดไป นะครับนางยามีปัญหาอีกสิ นางยานี่นะครับ นะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเรื่องข่าวดี นี่ องค์มันมีสององค์นะครับมีพระพิฆเนศ แล้วก็มี นี่ครับ